ในบางครั้งนะครับ monowheel trek เนี่ยอาจจะเหยียบไปแล้วก็เหยียบอาจจะติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับเหยียบได้ยากนะครับหนึ่งในอาการที่เราพบบ่อยนะฮะคือกรณีที่แผ่นยางนะฮะหลุดหรือไม่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขเบื้องต้นเนี่ยก็คือข้างล่างเนี่ยจะมีตุ่มนะครับที่เป็นจุดๆพวกนี้อยู่นะฮะให้เราวางแผ่นยางลงไปนะครับโดยที่เราต้องเอียงให้ตรงกับจุดของมันนะฮะ ข้อผิดพลาดที่มักจะเจอบ่อยคือจะใส่เข้าไปในจุดนี้นะฮะจุดที่อยู่รอบนอกซึ่งจริงๆไม่ใช่นะฮะมันจะมีเส้นอยู่หนึ่งอันให้ใส่เข้าไปในจุดในนะครับรูข้างในสี่รูนะฮะ ถ้าเกิดเราใส่เข้าไปถูกนะครับตัวแผ่นยางเนี่ยจะเข้าไป อยู่แล้วก็จะลงเข้าไปในร่องพอดี นะฮะ นี่นะฮะขอบมันจะลงเข้าไปในร่องทุกร่องพอดีการที่ขอบลงไปในร่องทุกร่องพอดีเนี่ยจะทำให้เวลาเราเหยียบนะฮะตัวเครื่องจะเซ็นได้ง่าย นะครับถ้าเกิดเราวางไปแล้วยางมันปริ่นออกมาข้างนอกเช่นเป็นอย่างนี้นะครับเราเหยียบลงไปนะครับตัวเครื่องจะไม่เซ็นเพราะว่ามันกดแต่แผ่นยางข้างบนนะครับยังไงลองดูข้อมูลตรงนี้ว่าเราใส่ลงไปถูกต้องหรือยังนะฮะถ้าใส่ไม่ถูกก็ใส่ให้ถูกจะได้เล่นได้อย่างสบาย ขอบคุณมากครับ